อ้าวใครที่เป็นสายหน้าดินครับใครที่เป็นสายหน้าดินมือแม่น้ำมือเขื่อนนะครับ ใครที่เป็นคนแบบเพิ่งเริ่มตกเบสอยากจะเริ่มตีเบสนะครับหาเบสดีๆสักตัวหนึ่งนะครับหน่วงคู่ตีง่าย spool ทรงวีครับถ้วยเหล็กนะครับใส่แขนสปอร์ตให้เรียบร้อยข้อสำคัญได้เฟืองสแตนเลสนะครับและดีไซน์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้ตัวละ 7,000 เลยนะครับก็เจ้าตัวนี้เท่านั้นครับกับเจ้าทามาย่ามูเก้นครับเบอร์ 6,500 ตรงคอนเซปต์ครับเหมือนและเหนือกว่านะครับเหมือนและเหนือกว่านะครับก็สายหน้าดินครับใครที่จะใช้โอโมโต้ชิปนะครับตัวละ 2,700 ลองมองตัวนี้ครับเหลืออีก 1,000 เอาไปซื้อคันเบ็ดได้เลยก็เรียกว่าชุดเนี้ย จับคู่กับคันเบ็ดสักคันหนึ่งก็น่าจะไม่เกิน 3,000 นะครับ จัดให้แล้วนะครับกับเจ้าทามาย่ามูเก้น 6,500 นะครับตัวนี้นะครับเป็นล็อตสุดท้ายก่อนที่จะทำการอัพราคานะครับที่บริษัทเขาจะอัพราคานะไม่ใช่ผมอัพราคานะครับเพราะว่ารอบหน้าที่จะมาประมาณเดือน 7เนี่ยเดือน 6 เดือน 7เนี่ยนะครับจะต้องขายอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับแต่ว่ารอบนี้มันยังเป็นราคาเก่าอยู่นะครับผมก็จัดให้ในราคาโปรเดิมที่ 1,690 บาทเท่านั้นครับ7ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มครับ body ทรงคลาสสิกนะครับ spool ทรงวีถ้วยเหล็กใส่แขนสปอร์ตนะครับ หน่วงคู่นะครับหน่วงคู่ตีง่ายไม่กลัวฟู่ครับมือใหม่ก็ตีได้นะครับ น้ำหนักตัวรอกแค่310กรัมผมบอกได้เลยว่าเบากว่าจุดๆแน่นอนเบากว่าจุดๆแน่นอนนะครับและราคาแค่ 1,690 บาทนะครับ สีดำแดงครับสุดวินเทจสุดสปอร์ตนะครับสีดำแดงเนี่ย เป็นสีที่ขายดีมากนะครับเพราะว่าเวลามัน match กับคันนะครับมันจะ ขึ้นนะฮะมันจะขึ้นเวลาถ่ายรูปเนี่ยไอ้สีแดงที่มันเป็นชุดแต่งเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับซึ่งแนะนำเลยนะครับใครที่เป็นวัยรุ่นนะครับต้องการรอกแบบโฉบเฉี่ยวนะครับสปอร์ตดุดันไม่เกรงใจใครจัดสีดำแดงได้เลยครับส่วนใครที่มีอายุหน่อยนะครับต้องการแบบสุขุมนุ่มลึกนะครับผมแนะนำสีดำทองนะครับส่วนใครที่ เอาไปวางแล้วให้แดดมันส่องและสะท้อนเข้าตาเลยต้องการเกิดเลยแจ้งเกิดเลยนะครับจัดสีทองไปวางเลยครับ10ตัวรับรองแดดเปรี้ยงๆแบบนี้นะครับกระเด็นเข้าตาหมดนะครับสีทองก็สวยมากเวลาอยู่กลางแดดนะครับแต่สีที่ผมใช้และผมชอบมากเลยนะครับผมใช้เองอยู่นะครับสีเขียวเนี่ยผมบอกว่าผมมองว่ามันเหมือนตัว limited ของจุดๆครับแล้วมันเป็นสีแบบวินเทจอ่ะมันเป็นสีแบบวินเทจนะครับก็ใครที่ชอบสีไหนเลือกจัดได้เลยนะครับ สีหนึ่งมันก็เหลืออยู่ประมาณ20กว่าตัวเท่านั้นนะครับสีหนึ่งเหลืออยู่20กว่าตัวเท่านั้นก็เรียกว่าจัดโปรให้ในราคาเดิม 1,690 บาทนะครับค่าส่ง50บาทครับคุณจะซื้อ2ตัวก็50บาทซื้อ4ตัวก็50บาทซื้อ10ตัวก็50บาทนะจัดให้ขนาดนี้แล้วนะโอเค วิธีสั่งซื้อก็เหมือนเดิมครับ ทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ อย่าลืมเลือกสีให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าช้าหมดอดแน่นอนนะครับผม ไปแล้ว